สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่นะครับ ชื่อกิจกรรมเนี่ย Twinkle Crisis นะครับ เป็นปีใหม่ของเกมนี้นะครับ ซึ่งโอ้เพิ่งมาปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ที่จริงมียูออกมาแล้วแต่ผมเปิดไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี นี่ ฮิโยรินะครับ ก็มีพันห้าเพชรพอดีก็ว่าจะเปิดสักสิบครั้งเล่นๆเผื่อได้นะครับ ซึ่งไอ้กิจกรรมที่ผ่านมาผมไม่ได้อะไรเลย ดูให้ดูห้าดาวเล่นหน่อยละกันนะครับเออก็สุดที่ยุยนะครับ นี่เออวันคริสต์มาสผมได้นี่ ได้ใครนะ ได้จิกะมานะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยแล้วกัน เสียเวลาคุณผู้ชมว่ะ อืม เค็มอีกแล้ว ทุกคลิปมันเค็มหมดตลอด อืม เค็มปืดนะครับ ช่างมันสกิปไปสุดยอด ได้ซ้ำสามตัว อ่า นั่นแหละครับ
やっぱり今年も私に。
ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่เคยสมหวังอะไรกับของอย่างนี้เลยนะครับ เกมกาชาไม่เคยสมหวังเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ